สวัสดีค่ะเด็กๆ สำหรับสไลด์นี้เป็นสไลด์เสริมนะคะ ที่อาจารย์เตรียมขึ้นมาเป็นเรื่องของกฎกระทรวงที่เกี่ยวข้องกับพระราชบัญญัติสถานพยาบาลที่เราเรียนกันไปแล้ว อย่างที่อาจารย์บอกนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่มีการกำหนดพระราชบัญญัติขึ้นมาเป็นกฎหมาย กระทรวงที่เกี่ยวข้องก็จะต้องทำหน้าที่ในการร่างกฎและระเบียบ เพื่อใช้ในการปฏิบัติให้เป็นในทางหรือเป็นแนวเดียวกันนะคะ สำหรับกฎกระทรวงที่เกี่ยวข้องกับพรบสถานพยาบาล ถ้าแบ่งออกเป็นหมวดก็จะแบ่งออกเป็นสี่หมวดใหญ่ๆด้วยกันนะคะ หมวดแรกเป็นเรื่องของการกำหนดชื่อสถานพยาบาล รายละเอียดเกี่ยวกับชื่อของสถานพยาบาล ผู้ประกอบวิชาชีพ อัตราค่ารักษาพยาบาล ค่าบริการแล้วก็สิทธิของผู้ป่วย หมวดที่สองเป็นเรื่องของการกำหนดลักษณะของสถานพยาบาลและลักษณะการให้บริการ หมวดที่สามเป็นเรื่องของการกำหนดชนิดและจำนวนเครื่องมือเครื่องใช้ ยาและเวชภัณฑ์ หรือยานพาหนะที่จำเป็นสำหรับสถานพยาบาล และก็หมวดที่สี่เป็นเรื่องของวิชาชีพและจำนวนผู้ประกอบวิชาชีพในสถานพยาบาลนั้นๆ เรามาดูกันไปทีละหมวดนะคะ กฎกระทรวงนี้ประกาศขึ้นในวันที่สองเมษายนสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนะคะ เรามาลงรายละเอียดของแต่ละเรื่องกันนะคะ เรื่องแรกเป็นเรื่องของการกำหนดชื่อของสถานพยาบาลนะ อาจารย์จะเอาเฉพาะข้อที่จำเป็นและสำคัญ นะคะ มาเล่าให้ฟังในรายละเอียดนักศึกษาสามารถที่จะไปดาวน์โหลดตัวกฎกระทรวง แล้วก็สามารถเอามาเปิดหรือพลิกแล้วก็เรียนไปพร้อมกับสไลด์นี้ได้เลยนะคะ นักศึกษาก็จะได้เห็นรายละเอียดด้วย ทีนี้เรามาดูกัน ข้อสามของกฎกระทรวงเนี่ยเขากำหนดไว้ว่าผู้ขอรับใบอนุญาตให้ประกอบกิจการสถานพยาบาล จะต้องจัดให้มีชื่อสถานพยาบาลตามกำหนด ขออะไรไปก็ต้องตั้งชื่อสถานพยาบาลตามที่ขอนะคะ โดยมีรายละเอียดเพิ่มเติมคือคำนำหน้าชื่อหรือต่อท้ายสถานพยาบาล ต้องประกอบด้วยลักษณะของสถานพยาบาล และลักษณะการให้บริการของสถานพยาบาลตามที่ขออนุญาต ไม่ใช้คำหรือข้อความที่มีลักษณะชักชวนหรือโอ้อวดเกินความจริง หรืออาจทำให้เกิดความเข้าใจผิดในสาระสำคัญเกี่ยวกับการประกอบกิจการสถานพยาบาล และที่สำคัญคือ ชื่อจะต้องไม่สื่อความหมายหรืออ้างอิงสถานสถาบันพระมหากษัตริย์ อันนี้ไม่ได้เลยนะคะ เว้นแต่จะได้รับพระบรมราชานุญาตหรือพระราชานุญาต ข้อสี่นี้ก็บอกไว้เลยนะคะว่า สถานพยาบาลประเภทที่ไม่รับผู้ป่วยไว้ค้างคืน กับประเภทที่รับผู้ป่วยไว้ค้างคืน แล้วสองสิ่งนี้ตั้งอยู่ในอำเภอเดียวกันหรือเขตเดียวกันเนี่ยจะมีชื่อซ้ำกันไม่ได้ เว้นแต่กรณีที่ผู้ขอรับใบอนุญาตให้ประกอบกิจการสถานพยาบาลใหม่ และผู้ได้รับใบอนุญาตให้ประกอบกิจการสถานพยาบาลเดิม เป็นบุคคลหรือเป็นนิติบุคคลเดียวกัน หรือมีหนังสือยินยอมจากผู้ได้รับใบอนุญาตนะคะ ดังนั้นถ้ามันจำเป็นจะต้องมีข้อแม้เพิ่มเติมในข้อสี่ก็คือ ชื่อที่ซ้ำกันนั้นจะต้องมีตัวอักษรหรือหมายเลขเรียงลำดับ หรือที่ตั้งสถานที่ต่อท้ายชื่อ อาจารย์ยกตัวอย่างเช่น โรงพยาบาลรามคำแหง ก็จะต้องเป็นรามคำแหงหมายเลขหนึ่งหมายเลขสอง หรือรามคำแหง สมมุตินะคะ ราชเทวีกับโรงพยาบาลรามคำแหงหลักสี่อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ข้อห้า ผู้รับอนุญาตต้องแสดงรายละเอียดเกี่ยวกับชื่อสถานพยาบาลที่ได้รับอนุญาตในที่เปิดเผย ซึ่งอันนี้นักศึกษาต้องทำความเข้าใจนะคะ เราก็น่าจะเดาได้ ในที่เปิดเผยก็ยกตัวอย่างเช่น อาจจะที่อาคาร ด้านนอกหรือด้านใน ตรงบริเวณส่วนต้อนรับ ตรงบริเวณ ลงทะเบียน อย่างนี้เป็นต้นนะคะ แล้วรายละเอียดจะต้องประกอบด้วยดังต่อไปนี้ อันที่หนึ่ง ให้จัดทำเป็นแผ่นป้ายแสดงชื่อสถานพยาบาลเป็นตัวอักษรภาษาไทย สำหรับกรณีสถานพยาบาลที่มีชื่อภาษาต่างประเทศด้วยเนี่ย ขนาดของตัวอักษรต่างประเทศจะต้องเล็กกว่าไทย อันนี้ก็ให้เครดิต คนไทยนะคะ โดยระบุลักษณะของสถานพยาบาลไว้ในแผ่นป้าย ทั้งนี้กรณีที่เป็นสถานพยาบาลเฉพาะทางหรือประเภทผู้ป่วยเฉพาะให้ระบุลักษณะเฉพาะดังกล่าวไว้ด้วยเช่นเดียวกัน แผ่นป้ายจะต้องมีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ กว้างไม่น้อยกว่า สี่สิบ เซน ยาวไม่น้อยกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ เซน ตัวอักษรที่แสดงชื่อสถานพยาบาลต้องสูงไม่น้อยกว่า สิบ เซน และอักษรที่แสดงลักษณะการให้พยาบาล การให้บริการ เลขที่ใบอนุญาตในการประกอบกิจการสถานพยาบาลและจำนวนเตียง อันนี้ก็ลดลดลงมานะคะ ก็คือไม่น้อยกว่า ห้า เซน ให้แสดงแผ่นป้ายแสดงชื่อสถานพยาบาลไว้ในบริเวณสถานพยาบาลหรือตัวอาคารสถานพยาบาล โดยสามารถมองเห็นได้ชัดจากภายนอก นอกจากนี้ ไอ้พวกรายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับชื่อสถานพยาบาลและสถานที่ติดต่อเนี่ยจะต้องมีระบุไว้ด้วยนะคะ บนเอกสารเวชระเบียน ซอง หรือซองจดหมาย หรือฉลากบรรจุยาหรือเวชภัณฑ์ อันนี้เป็นข้อกำหนดของกฎกระทรวง ว่าด้วยเรื่องของชื่อสถานพยาบาล อันนี้ยกตัวอย่าง สมมติอาจารย์เปิดคลินิกเทคนิคการแพทย์นะ ชื่อว่าปริยนาถแลบเทคนิคการแพทย์ อาจารย์ก็จะต้องมีรายละเอียดนะคะ เช่น ขนาดของกว้าง ขนาดของยาว ความสูงของชื่อนะคะ ภาษาไทยต้องมากกว่าภาษาอังกฤษ ต้องกำหนดด้วยนะคะ ว่าให้บริการแบบไหน เลขที่ใบอนุญาตของการเปิดสถานพยาบาลก็ต้องกำหนดด้วย โดยมีขนาดไม่น้อยกว่า ห้า เซน ค่ะ ข้อที่หก สถานพยาบาลที่ไม่รับผู้ป่วยไว้ค้างคืน ก็ต้องกำหนดด้วยนะคะว่า จะต้องใช้แผ่นป้ายสีขาว และตัวอักษรก็เป็นไปตามสีที่กำหนดนะคะ อาจารย์ก็ยกมาเฉพาะคลินิกเทคนิคการแพทย์ของเราเนี่ยจะต้องเป็นสีเลือดหมูอยู่บนแผ่นป้ายสีขาว ส่วนสถานบริการชนิดอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นแพทย์เภสัชทันตะ เทคนิค กายภาพบำบัด รังสีอะไรต่างๆนี่เขาก็จะมีสีของเขาโดยเฉพาะนะคะ นักศึกษาสามารถหารายละเอียดได้ในตัวเอกสาร นะคะ ก็มีกำหนดด้วยนะคะ เป็นแบบนี้ ข้อแปด ให้ผู้รับอนุญาตแสดงรายละเอียดเกี่ยวกับผู้ประกอบวิชาชีพในที่เปิดเผยและเห็นได้นะคะ และยังมีรายละเอียดด้วยนะคะ ในเรื่องการแสดงรายละเอียดเกี่ยวกับผู้ประกอบวิชาชีพ สถานพยาบาลที่ไม่รับผู้ป่วยไว้ค้างคืน ป้ายแสดงชื่อและนามสกุลของผู้ประกอบวิชาชีพ รวมถึงเลขที่ใบอนุญาต จะต้องปรากฏให้ชัดเจนนะคะ มีรูปถ่ายด้วยที่ไม่เกินหนึ่งปี มีขนาดความกว้างไม่น้อยกว่าแปดเซน ความยาวไม่น้อยกว่าสิบสามเซน พื้นป้ายที่เป็นเรื่องของรายละเอียดผู้ประกอบวิชาชีพเนี่ย พื้นต้องเป็นสีน้ำเงิน ตัวอักษรเป็นสีขาว นะคะ แล้วก็ติดไว้ในบริเวณที่ผู้ป่วยมาติดต่อขอใช้บริการให้เห็นได้ชัดเจน เช่นเดียวกับสถานพยาบาลที่รับผู้ป่วยไว้ไว้ค้างคืนนะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ตัวแผ่นป้ายเนี่ยไม่น้อยกว่าแปดเซน ความกว้างไม่น้อยกว่าสิบสามเซน อันนี้ก็เป็นเรื่องแล้วแต่จะมองว่าเป็นแนวตั้งหรือแนวนอนนะคะ แต่ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นแนวนอน แผ่นป้ายก็เป็นสีน้ำเงินตัวอักษรสีขาว มีชื่อสกุลแล้วก็มีเลขที่ของผู้ ของผู้ประกอบวิชาชีพ ให้ผู้รับอนุญาตแสดงรายละเอียดเกี่ยวกับอัตราค่ารักษาพยาบาลและค่าและค่าบริการที่สถานพยาบาลต้องแสดงตามมาตรา สามสิบสาม วรรคหนึ่ง ในที่เปิดเผยและเห็นได้ง่ายนะคะ ด้วยอักษรภาษาไทยความสูงไม่น้อยกว่า สิบ เซน นะคะ ส่วนรายละเอียดเกี่ยวกับสิทธิของผู้ป่วยในข้อ สิบ ก็ต้องแสดงไว้ในที่เปิดเผยและเห็นได้ง่ายเช่นเดียวกัน ด้วยอักษรภาษาไทยความสูงไม่น้อยกว่า หนึ่ง เซน ติดไว้ที่แผนกผู้ป่วยนอกและแผนกผู้ป่วยใน สำหรับกรณีสถานพยาบาลที่รับผู้ป่วยไว้ค้างคืนนะ ก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มาก สำหรับสถานพยาบาลที่เปิดก่อนที่เปิดดำเนินการก่อนที่ประกาศกระทรวงนี้จะเกิดขึ้น ถ้าเป็นกรณีของสถานพยาบาลที่ไม่รับผู้ป่วยไว้ค้างคืนเนี่ยเขาก็บอกว่าต้องรีบแก้ไขนะคะในรายละเอียดต่างๆตามที่กำหนด ในข้อที่เราคุยกันมาข้างต้นเนี่ยค่ะให้ดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในเก้าสิบวันหลังจากที่ กฎกระทรวงมีผลบังคับใช้อย่างเช่นกฎกระทรวงเนี่ยมีผลบังคับใช้ในวันที่สองเมษายนสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด บรรดาสถานพยาบาลที่เปิดขึ้นมาก่อนหน้านี้ก็ต้องรีบดำเนินการแก้ไขให้เป็นไปตามกฎกระทรวง นะคะถ้าเป็นกรณีไม่รับผู้ป่วยไว้ค้างคืนก็ให้เวลาเก้าสิบวัน แต่ถ้าเป็นกรณีรับผู้ป่วยไว้ค้างคืนมันเรื่องมันเยอะกว่าก็ให้เวลาหนึ่งร้อยแปดสิบวัน ดังที่กำหนดในข้อสิบสอง อันนั้นก็จะเป็นเรื่องของ ประกาศกำหนดในเรื่องของชื่อสถานพยาบาลและรายละเอียดเกี่ยวกับชื่อสถานพยาบาล คราวนี้เรามาขยับมาข้อที่สองลักษณะของสถานพยาบาลและลักษณะการให้บริการ นะคะ การกำหนดชื่อและลักษณะของสถานพยาบาลก็เป็นไปตามในสไลด์แผ่นนี้นะคะมีทั้งหมดสิบหก สิบหกแบบด้วยกัน เก้าแบบแรกก็จะเป็นลักษณะของคลินิกนะส่วนใหญ่ก็ไม่รับผู้ป่วยไว้ค้างคืนก็จะมีชื่อตามชนิดของการให้บริการทาง ของวิชาชีพนั้นๆเช่นคลินิกเวชกรรมทันตกรรมคลินิกกายภาพบำบัดเทคนิคการแพทย์แบบนี้เป็นต้นนะคะ ส่วนข้อสิบถึงสิบหกก็จะเป็นเรื่องของโรงพยาบาลอันนี้ก็เป็นลักษณะของสถานพยาบาลแบบที่รับผู้ป่วยไว้ค้างคืน ก็จะเป็นแบบโรงพยาบาลทั่วไปทันตกรรมโรงพยาบาลการพยาบาลและการผดุงครรภ์โรงพยาบาลกายภาพบำบัดแพทย์แผนไทยเฉพาะทางหรือโรงพยาบาลเฉพาะประเภทผู้ป่วย มีทั้งหมดสิบหกแบบด้วยกัน ทีนี้เขาก็กำหนดด้วยนะคะกฎกระทรวงกำหนดด้วยว่าถ้าเป็นพวกคลินิกจะต้องมีลักษณะทั่วไปดังต่อไปนี้นะคะคลินิกนะคะมีลักษณะทั่วไปดังต่อไปนี้เช่น อยู่ในทำเลที่สะดวกปลอดภัยไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพอาคารต้องมั่นคงแข็งแรงไม่อยู่ในสภาพชำรุดและเสี่ยงต่ออันตรายจากการใช้สอย บริเวณภายนอกภายในสะอาดเป็นระเบียบจัดแบ่งพื้นที่ใช้สอยอย่างเหมาะสมและมีสิ่งอำนวยความสะดวกแก่ผู้ป่วย การสัญจรและการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยต้องกระทำได้โดยสะดวก มีห้องตรวจหรือห้องให้การรักษาเป็นสัดส่วนและมิดชิด มีห้องน้ำห้องส้วมที่ถูกสุขลักษณะอย่างน้อยหนึ่งห้องต่อคลินิก มีแสงสว่างและการระบายอากาศอย่างเพียงพอไม่มีกลิ่นอับทึบ มีระบบการจัดเก็บและกำจัดขยะมูลฝอยและสิ่งปฏิกูลที่เหมาะสม มีระบบการควบคุมการติดเชื้อที่เหมาะสม และในกรณีที่มีให้บริการเอ็กซเรย์การบริการเอ็กซเรย์จะต้องได้มาตรฐานและได้รับอนุญาตจากหน่วยงานที่รับผิดชอบตามกฎหมายหรือหน่วยงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย อันนี้จะเป็นลักษณะทั่วไปของคลินิกนะคะ แล้วมีการกำหนดด้วยนะคะว่าลักษณะการให้บริการของคลินิกต้องเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เช่น มีความปลอดภัย มีความสะดวกและเหมาะสมต่อผู้ให้บริการและผู้รับบริการในการประกอบวิชาชีพนั้นๆนะคะ การให้บริการต้องมีมาตรฐานตามลักษณะวิชาชีพ ตามที่สภาวิชาชีพหรือคณะกรรมการวิชาชีพประกาศกำหนดแล้วแล้วแต่กรณี พื้นที่ให้บริการจะต้องมีพื้นที่เชื่อมและเปิดติดต่อถึงกันได้ และไม่ตั้งอยู่ในพื้นที่เดียวกับสถานที่ขายยาตามกฎหมายว่าด้วยยา หรือพื้นที่เกี่ยวกับการประกอบวิชาชีพอื่นๆ นอกจากนี้นะคะ จะต้องไม่ตั้งอยู่ในสถานที่เดียวกับสถานบริการของกระทรวงทบวงกรม ของกรุงเทพมหานคร เมืองพัทยา องค์การบริหารส่วนจังหวัดเทศบาล องค์การบริหารส่วนตำบล องค์การบริองค์การปกครองส่วนท้องถิ่น และสภากาชาดไทย ซึ่งให้บริการในลักษณะเดียวกัน นะคะจะต้องไม่ตั้งอยู่ในสถานที่เดียวกันนะ ข้อที่ห้า กรณีมีการให้บริการในอาคารเดียวกับการประกอบกิจการอื่นๆ จะต้องมีการแบ่งพื้นที่เป็นสัดส่วนอย่างชัดเจน และการให้บริการอื่นต้องไม่กระทบกระเทือนต่อการประกอบวิชาชีพ รวมทั้งสามารถเคลื่อนย้ายผู้ป่วยฉุกเฉินได้โดยสะดวก ในกรณีที่การให้บริการเป็นแบบสหคลินิก หรือมีหลายๆคลินิกอยู่ในอาคารเดียวกัน จะต้องมีการแบ่งสัดส่วนพื้นที่ให้ชัดเจน แล้วก็แต่ละสัดส่วนต้องมีพื้นที่ตามลักษณะมาตรฐานของการให้บริการนั้นๆ อันนี้ก็จะเป็นข้อกำหนดของลักษณะการให้บริการ ทีนี้มาคุยกัน ถ้าในกรณีที่เป็นโรงพยาบาลจะต้องมีการกำหนด ขนาดและจำนวนเตียงประกอบกันไปด้วยนะคะ ในกรณีของโรงพยาบาลก็แบ่งเป็นขนาดใหญ่กลางเล็กนะคะ ใหญ่นี่หมายถึง เก้าสิบเอ็ด เตียงขึ้นไป ขนาดกลางก็คือ สามสิบเอ็ดถึงเก้าสิบ ส่วนขนาดเล็กก็ไม่เกิน สามสิบ เตียง ซึ่งการกำหนดขนาดของโรงพยาบาลจะส่งผลต่อการกำหนดจำนวนและชนิดของ ผู้ประกอบวิชาชีพ นะคะ ซึ่งเราจะโฟกัสกันที่ในกรณีของโรงพยาบาล ทั้งขนาดใหญ่ขนาดกลางและขนาดเล็กที่มีการเปิดให้บริการเทคนิคการแพทย์ ว่าจะต้องประกอบด้วยนักเทคนิคการแพทย์กี่คน ทั้งนี้ก็เป็นไปตามด้วยว่าในช่วงเวลาให้ให้บริการตามเวลาราชการหรือนอกเวลาราชการก็จะมีสัดส่วนที่แตกต่างกันไปด้วย ตามจำนวนเตียงและตามจำนวน เนื้องานที่เกิดขึ้นในแต่ละช่วงเวลา ทีนี้เรามาดูนะคะว่าโรงพยาบาลทั่วไปจะต้องประกอบด้วยหน่วยบริการและระบบสนับสนุนดังต่อไปนี้นะคะ ชุดแรกจะเป็นเรื่องของแผนกต่างๆนะคะ ชุดที่สองก็จะเป็นเรื่องของระบบสนับสนุนนะคะ แผนกก็จะมีตั้งแต่แผนกเวชระเบียน ผู้ป่วยนอกผู้ป่วยใน แผนกผู้ป่วยฉุกเฉิน แผนกเภสัชกรรม กายภาพบำบัด แผนกเทคนิคการแพทย์ รังสีวิทยา ผ่าตัดและสูติกรรมส่วนระบบก็จะมีตั้งแต่ระบบส่งผู้ป่วยฉุกเฉิน ระบบควบคุมการติดเชื้อ ระบบบำบัดน้ำเสีย ระบบไฟฟ้าสำรอง ระบบน้ำสำรอง แล้วก็หน่วยบริการหรือระบบสนับสนุนการให้บริการอื่นตามที่แจ้งไว้ตอนที่ขออนุญาตเปิดสถานพยาบาล ท่านี้โรงพยาบาลทั่วไปขนาดเล็กที่มีจำนวนเตียงไม่เกินแปดไม่เกินสามสิบ อาจจะไม่มีแผนก หก เจ็ด แปด เก้า และ สิบ ก็ได้นะคะ แต่จะต้องจัดให้มีบริการเท่าที่จำเป็น ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นเงื่อนไขที่จะประกอบในทุกๆรายการนะคะอาจารย์ก็จะยกตัวอย่างอย่างเช่นโรงพยาบาลทันตกรรมเนี่ยจะต้องมีหน่วยบริการ หนึ่ง สอง สาม ห้า แปด เก้า และมีระบบสนับสนุน สิบเอ็ดถึงสิบหก นะ และถ้าเป็นโรงพยาบาลทันตกรรมขนาดเล็กก็อาจจะไม่มีแผนกรังสีหรือแผนกผ่าตัดก็ได้แต่จะต้องจัดให้มีบริการในกรณีที่มีเหตุอันไม่พึงประสงค์หรือมีกรณีฉุกเฉิน นะคะเช่นเดียวกับการพยาบาลและการผดุงครรภ์ โรงพยาบาลกายภาพบำบัด โรงพยาบาลการแพทย์แผนไทย ซึ่งก็ต้องมีแผนกแล้วก็มีระบบสนับสนุนตามที่กำหนดไว้ในการประกาศของกฎกระทรวง ซึ่งกรณีของโรงพยาบาลการแพทย์แผนไทยเนี่ยเขาอาจจะไม่มีแผนกผดุงครรภ์ก็ได้นะคะเพราะว่ามันไม่จำเป็นนะโดยเฉพาะโรงพยาบาลการแพทย์แผนไทยขนาดเล็กแต่แต่แม้ว่าจะไม่มีแผนกผดุงครรภ์แต่จะต้องจัดให้มีบริการเท่าที่จำเป็นตามที่กำหนดของกฎกระทรวงนะคะ อันนี้เป็นโรงพยาบาลเฉพาะทาง โรงพยาบาลเฉพาะประเภทผู้ป่วย ทีนี้เรามาดู กฎของกระทรวงในข้อที่สามหรือหมวดที่สามว่าด้วยเรื่องชนิดและจำนวนเครื่องมือเครื่องใช้ยาและเวชภัณฑ์รวมถึงยานพาหนะที่จำเป็นซึ่งอันนี้ค่ะก็จะสอดคล้องกับขนาดและชนิดของสถานพยาบาลที่ขอเปิด ค่ะ ตอนนี้อาจารย์ก็เอามาเฉพาะเรื่องที่จำเป็นเนาะและที่จะเกี่ยวข้องกับเรา ในข้อนี้หมวดที่หนึ่งเป็นเรื่องเครื่องมือเครื่องใช้ยาและเวชภัณฑ์ที่จำเป็นสำหรับสถานพยาบาลประเภทไม่รับผู้ป่วยไว้ค้างคืนเขาก็กำหนดไว้ในหมวดที่หนึ่งข้อสามวงเล็บห้าซึ่งบอกบอกว่าสถานพยาบาลประเภทไม่รับผู้ป่วยไว้ค้างคืนก็อย่างเช่นพวกคลินิกต่างๆรวมถึงคลินิกเทคนิคการแพทย์เนี่ยอย่างน้อยที่สุดต้องจัดให้มีตู้หรือชั้นหรืออุปกรณ์เก็บเวชระเบียนที่มั่นคงปลอดภัยความปลอดภัยในที่นี้หมายถึงข้อมูลความลับของผู้ป่วยหรือผู้รับบริการนะคะซึ่งจะรวมถึงการเข้าถึงข้อมูลด้วย ซึ่ง ข้อหนึ่งเนี่ยจะบอกว่าต้องจัดให้เป็นระเบียบสามารถค้นหาได้ง่ายหรือถ้าเป็นระบบคอมพิวเตอร์ต้องจัดให้มีระบบสำรองข้อมูลเพื่อป้องกันข้อมูลสูญหายซึ่งอาจจัดแยกเป็นแผนกแผนกเวชระเบียนโดยเฉพาะก็ได้ที่จะต้องมีในข้อสองก็คือตู้หรือชั้นเก็บยาและเวชภัณฑ์ ข้อสามเครื่องใช้ทั่วไปที่ใช้ในการตรวจรักษาและบริการก็เป็นพื้นฐานมาก คือโต๊ะเก้าอี้ที่นั่งพักรอของผู้ป่วยเตียงตรวจโรคและอ่างฟอกมือชนิดที่ใช้มือปิดเปิดน้ำข้อสี่เป็นเรื่องของเครื่องมืออุปกรณ์และเวชภัณฑ์สำหรับการควบคุมการติดเชื้อในกรณีที่จำเป็นอย่างเช่น พวกอุปกรณ์ในการทำความสะอาด หม้อต้มหม้อนึ่งนะคะ หรือหม้อนึ่งอบความดันที่มีประสิทธิภาพเป็นต้น อันนี้ก็รวมถึง เครื่องมือที่พร้อมใช้ในการกำจัด และการดูแลขยะมูลฝอยทั่วไปและขยะมูลฝอยติดเชื้อ ส่วนข้อห้า ที่ถูกกำหนดก็คืออุปกรณ์ช่วยเหลือผู้ป่วยในกรณีฉุกเฉิน เช่นพวกถุงบีบลมเพื่อช่วยหายใจพร้อมหน้ากากครอบช่วยการหายใจ ยาและเวชภัณฑ์อื่นที่ใช้ในการรักษาและช่วยเหลือผู้ป่วยฉุกเฉินตามลักษณะของคลินิกนั้นๆนะคะ ทีนี้เรามาดูว่าในกรณีของคลินิกประเภทไม่รับผู้ป่วยไว้ค้างคืน ซึ่งรวมถึงคลินิกเทคนิคการแพทย์เนี่ยเขามีข้อกำหนดในหมวดที่หนึ่งข้อสี่วงเล็บห้าว่าจะต้องจัดให้มีอย่างน้อยสองเรื่อง เรื่องแรกคือเครื่องมือตรวจวิเคราะห์ทางห้องปฏิบัติการและน้ำยาตามมาตรฐานการประกอบวิชาชีพของประเภทการตรวจวิเคราะห์ที่ให้บริการนั้นๆ และข้อที่สองที่ต้องมีคือตู้เย็นสำหรับการเก็บรักษาสิ่งส่งตรวจและน้ำยาสำหรับการตรวจวิเคราะห์ เห็นไหมคะว่าขอขอมีแค่สองข้อ ซึ่งดูแล้วอาจจะหัวเราะและแปลกใจเนาะ ถ้าเป็นเราเราก็นึกว่าน่าจะต้องมีอะไรเยอะแยะมากมายเลย แต่ไม่นะคะสำหรับกฎกระทรวงเนี่ยกำหนดไว้เลยว่าคลินิกเทคนิคการแพทย์ต้องมีอย่างน้อยสองอย่าง ส่วนจะมีอะไรเพิ่มเติมกว่านี้ไม่ว่ากัน เช่นเดียวกับสถานพยาบาลประเภทที่รับผู้ป่วยไว้ค้างคืนในกรณีที่มีแผนกเทคนิคการแพทย์นะคะกำหนดไว้ในหมวดสองข้อห้าวงเล็บเจ็ดแผนกเทคนิคการแพทย์ต้องจัดให้มีสองสิ่งนี้เช่นเดียวกันเลย นะคะเป็น the must อย่างน้อยต้องมี เอาละค่ะเราจะ move ไปข้อสุดท้ายคือการกำหนดในเรื่องของชนิดวิชาชีพและจำนวนผู้ประกอบวิชาชีพในสถานพยาบาล สไลด์นี้ก็เป็นเกณฑ์การคำนวณจำนวนนักเทคนิคการแพทย์ในสถานพยาบาลนะคะซึ่งอาจารย์ก็ใช้เกณฑ์การคำนวณล่าสุดที่ประกาศในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งก็บอกไว้ว่า สามสิบ เตียงแรกเนี่ยมีได้หนึ่งคน อันนี้อย่างน้อยนะคะ และ สามสิบ เตียงถัดไปก็คือ สามสิบเอ็ดถึงหกสิบ เตียง มีเพิ่มได้อีกหนึ่งคน แล้วหลังจากนั้น หกสิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ เตียงเพิ่มได้อีกหนึ่งคน เพราะฉะนั้นถ้ามี หนึ่งร้อยยี่สิบ เตียงก็มีได้สามคนนะคะ แต่ถ้าหากว่าเพิ่มเตียงขึ้นไปจาก หนึ่งร้อยยี่สิบ เตียงเป็นเป็นต้นไปเนี่ย เวลาเพิ่มให้เพิ่มทุกๆหกสิบ เตียง หกสิบ เตียงก็เพิ่มเพิ่มขึ้นได้หนึ่งคน เศษปัดขึ้นนะคะ นั่นก็ลองลองคำนวณดูซิว่า ถ้าสมมติว่ามีสถานพยาบาลแห่งหนึ่งมีจำนวนเตียงทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบ เตียง นักศึกษาคิดว่าเขาน่าจะมีจำนวนนักเทคนิคการแพทย์อย่างน้อยกี่คนคะ ลองคิดดูเนาะ ทีนี้อาจารย์ก็จะได้ทำตารางเอาไว้ให้นักศึกษาได้ลองศึกษาดูเอาเองนะคะว่า โรงพยาบาลที่มีเปิดรับผู้ป่วยไว้ค้างคืนในลักษณะต่างๆ ตั้งแต่โรงพยาบาลทั่วไป โรงพยาบาลทันตกรรม โรงพยาบาลการพยาบาลและผดุงครรภ์หรืออื่นๆเนี่ยเขาก็มีเวลาทำการตั้งแต่ในเวลาราชการ และก็นอกเวลาราชการ นะคะแต่ก็มีการกำหนดจำนวนขั้นต่ำเอาไว้ในตารางต่างๆนะคะ อาจารย์ก็ทำรายละเอียดไว้ให้ ซึ่งเราก็จะโฟกัสกันที่จำนวนนักเทคนิคการแพทย์ นะคะนักศึกษาสามารถศึกษาเอาเองได้นะคะ อันนี้จะเป็นการยกตัวอย่าง เช่นโรงพยาบาลทั่วไป ซึ่งก็แบ่งออกเป็นสามขนาด เล็กกลางใหญ่ เปิดให้บริการในเวลาราชการ นะคะ ก็จะต้องมีจำนวนนักเทคนิคการแพทย์เป็นเท่าไหร่เท่าไหร่ ถ้าเพิ่มจำนวนเตียงขึ้น ก็ต้องเพิ่มจำนวนผู้ประกอบวิชาชีพเพิ่มขึ้น อันนี้ เอา หนึ่งร้อยยี่สิบ เตียงเป็นเกณฑ์ ถ้า หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด เป็นต้นไปเนี่ยก็เพิ่มได้ทุกๆ หกสิบ เตียงเศษปัดขึ้น ส่วนโรงพยาบาลทั่วไปขนาดเล็กอย่างที่บอกนะคะ ไม่เกิน สามสิบ เตียงเนี่ย ถ้าหากไม่มีแลบเทคนิคการแพทย์เนี่ย ก็ได้ถูกไหมคะ เพียงแต่ต้องจัดให้มีบริการที่เหมาะสม แต่ถ้ามีจะต้องมีอย่างน้อยหนึ่งเป็นต้นนะคะ ก็ตามตารางที่กำหนด อันนี้เป็นโรงพยาบาลทันตกรรม โรงพยาบาลการพยาบาลและการผดุงครรภ์ นี้โรงพยาบาลทั่วไปถ้าเป็นนอกเวลาราชการก็จะมีการกำหนดด้วยนะคะ โดยสัดส่วนที่น้อยลงกว่าในเวลาปกติ นี่โรงพยาบาลทันตกรรมนอกเวลาราชการ การพยาบาลและการผดุงครรภ์นอกเวลาราชการ โอเคนะคะ ส่วนรายการอื่นๆนักศึกษาสามารถที่จะเข้าไปดูรายละเอียด และก็หาข้อมูลเพิ่มเติมได้จากตัวกฎกระทรวง สามารถดาวน์โหลดได้จาก Google ได้นะคะ ก็ไม่ยากในการทำความเข้าใจ ก็โฟกัสในส่วนที่สำคัญสำคัญและเกี่ยวข้อง กับ แลบเทคนิคการแพทย์ ไม่ว่าจะอยู่ในลักษณะของสถานพยาบาลที่ รับผู้ป่วยไว้ค้างคืน หรือไม่รับผู้ป่วยไว้ค้างคืน นะคะในส่วนของกฎกระทรวงประกอบพรบสถานพยาบาลก็มีเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ